สถานีต่อไป สถานีปลายทางสระบุรี ท่านผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวได้ที่สถานีนี้ขอบคุณค่ะ Next station สระบุรี Terminal Station Interchange to สระบุรี Travel Route. Thank you. One Day Trip at สระบุรี เริ่มกันที่เส้นทางสายสุขภาพ สวนมงคลพัฒน์สวนสมุนไพรที่มีการปลูกและแปรรูปสินค้าเกษตรในพื้นที่ มีสินค้าให้เลือกที่หลากหลาย สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในชุมชน นอกจากนี้ยังมีเวิร์กช็อปกิจกรรมต่างๆ ให้ได้เรียนรู้ค่ะ หากท้องหิวเราขอแนะนำร้านอาหารไร่สินทวี ได้รับรองเวลเนสประเภทภัตตาคาร และได้รับรางวัลอาหารเป็นยาประจำอำเภอมวกเหล็ก มีอาหารเพื่อสุขภาพให้ได้ลิ้มลองชิมรสมากมายค่ะ ปิดท้ายที่ศุภาลัยป่าสักรีสอร์ทแอนด์สปา ได้รับรองเวลเนสประเภทที่พักและสปา รับรองได้ว่าหากทุกท่านมาที่นี่จะได้ทั้งพักกายพักใจอย่างแน่นอนค่ะ เส้นทางสายวัฒนธรรม เริ่มต้นทริปด้วยการสักการะขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสระบุรี ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอก วัดเก่าแก่สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เรามาที่สวนเพิ่มบุญ วิสาหกิจภูริธาราพันธ์ แหล่งปลูกกระชายที่มีคุณภาพของสระบุรี มีสินค้าเพื่อสุขภาพหลากหลายให้ได้เลือกซื้อ และได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพประจำปี 2566 ด้วยนะคะ แวะทานอาหารอร่อยๆกันที่ร้านครัวในบ้าน ได้รับรองร้านอาหารเป็นยาประจำอำเภอพระพุทธบาท มีเมนูเพื่อสุขภาพที่หลากหลาย เหมาะกับทุกเพศทุกวัยให้ได้เลือกลิ้มลองกันค่ะ ไปต่อกันที่ตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาล เที่ยวชมและชิมอาหารพื้นบ้านไทยยวน บรรยากาศดีริมแม่น้ำป่าสัก โดยที่นี่เปิดทุกวันอาทิตย์ 8 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ สุดท้ายเราขอแนะนำให้แวะเที่ยวชม หอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวน สถานที่จำลองบรรยากาศความเป็นอยู่การแสดงของชาวไทยยวน อยากรู้ว่าชาวไทยยวนเป็นอย่างไร แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ หอมนสิการ ธรรมะแกลเลอรี่ คอมมูนิตี้กลางหุบเขา ภายในมีเรื่องราวพุทธประวัติให้ได้รับฟังรับชม และเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ มีการจำลองพระพุทธรูปและภาพปักพระบรมโลกนาถค่ะ หากคุณหิวเราขอแนะนำร้านอาหารอร่อยดีๆ ร้านเก่าแก่ประจำอำเภอแก่งคอย ได้รับรางวัลอาหารเป็นยาจากกระทรวงสาธารณสุข มาที่นี่มีเมนูให้เลือกชิมหลากหลายเลยค่ะ ปิดท้ายทริปด้วยรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา สถานที่เสริมดวง รับพลังงานดีๆ จุดศูนย์กลางของอำเภอมวกเหล็ก เป็นที่ท่องเที่ยวของทุกเพศทุกวัย ออกแบบตามศาสตร์ฮวงจุ้ยโดยอาจารย์หม่า และยังได้รับรองเวลเนสประเภทที่พักอีกด้วยค่ะ วันหยุดหากทุกท่านไม่รู้ว่าจะไปไหน เราขอแนะนำให้ทุกท่านได้ลองเปิดใจมาเที่ยวสระบุรีสักครั้ง แล้วคุณจะตกหลุมรักสระบุรี จังหวัดที่มีของดีเต็มไปหมด เดินทางง่าย ใกล้กรุงค่ะ